สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้นะคะเมย์ก็มาอยู่ใน map ที่จะให้เราเนี่ยนะคะ สวมบทบาทเป็นนักดับเพลิง ต้องไปช่วยคนออกจากพื้นที่ไฟไหม้นะคะ ซึ่ง map นี้จะเป็นยังไงนะไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ
หน่วยดับเพลิงโปรดทราบหน่วยดับเพลิงโปรดทราบทางโรงเรียนในกรุงเทพมีเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างลุกลามขอให้ทุกหน่วยดับเพลิงทุกคนออกปฏิบัติหน้าที่อย่างโดยด่วนครับผม
แม่ครับแม่ครับ ตอนนี้งานเข้าแล้วเหรอครับแม่ใช่แล้วลูกรู้สึกว่าโรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยมีเหตุการณ์ไฟไหม้ลุกลามใหญ่มากเลยนะลูกนะ เราต้องไปช่วยดับเพลิงกันแล้วล่ะ
เร็วๆเข้าสิรีบขึ้นรถโอเคครับ
โอเคครับ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถคว่ำอ้าวน้องไม่ยอมนั่ง
อ้าวรถคว่ำแล้วเหรอเนี่ยโอ้ทำไงเนี่ยคงช่วยนักเรียนไม่ทันแน่ๆเลย
ตอนนี้นะคะ ทุกหน่วยก็ประจำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นี่เลยกำลังขับรถ
ไปแล้ว เฮ้ยฉันว่าเด็กนักเรียนตายแงแกแน่ๆเลยอะไม่เกียมแน่ๆเลยอะเพราะว่า ไปไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้โหรู้สึกว่าจะบักนะคะรถ
จริงด้วยอะทำยังไงดี ตอนนี้เด็กนักเรียนอะเขาปิดเทอมแล้วไม่ต้องห่วงหรอกแต่ฉันว่านะเด็กนักเรียนก็ยังมีอยู่ครูประจำหน้าที่ตอนปิดเทอมก็ยังมีนะ
และตอนนี้นะคะเมย์ก็มาถึงที่โรงเรียนแล้ว โอ้โห ไฟไหม้ลุกลามใหญ่เลยทำไงครับแม่เราต้องไปช่วยข้างใน เอาขวานฟันละเชาะเชาะ อึส อึสโอ้โห
พวกเราต้องช่วยกันต้องเข้าไปข้างในแล้วก็ดับไฟ
โอเคเราก็ดับไฟเลยนะคะ โอ้แม่ครับระวังด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขนผมจะแบบว่าเหลือแต่ตอนะครับแม่ ไม่เหลือแต่ตอแล้วลูกตอนนี้ ต้องไปรีบไปช่วยคนแล้ว เราเป็นหน่วยดับเพลิงมีหน้าที่เสี่ยงตายแบบนี้นะลูกนะโอ้โห ไฟลุกลามใหญ่มากเลยนะครับใช่แล้วลูก อันนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ให้เรานี่นะคะ ใช้ในการดับเพลิงนะคะ เพื่อช่วยดับไฟที่ลุกลามนี่นะคะ นี่ก็จะมีอุปกรณ์ให้เรานะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็มีถังดับเพลิงและก็มีขวานนะคะ เอาไว้แบบว่าพังประตูนะคะนี้
โอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้วงั้นก็ต้องไปห้องอื่นนี่เดี๋ยวฉันฟันตรงนี้ก่อน โอเค
โอเคเราก็ฟันเรียบร้อยแล้วเฮ้ยไฟลุกลาม
เฮ้ยระวังไฟด้วยนะระวังไฟครอบตายอ่ะ
จริงด้วยครับต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ รู้สึกว่าจะมีเลือดลดด้วยนะคะ โอเคก็อย่าพยายามไปเหยียบไฟเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเราตายคาที่แน่นอน โอเคแล้วเราก็มาที่นี่นะคะ โอ้โหไฟลุกลามใหญ่เลย ดับดับดับ
แชวบเราช่วยกันเดี๋ยวฉันจะนี่เองนี่เฉาะทางให้แบบว่ามีทางเดินโอ้โหตรงเนี้ยแบบว่ากำแพงหล่นมาเต็มเลยจริงด้วยอ่ะต้องเฉาะให้หมดเลยนะเนี่ย
โอเคเราก็ต้องเฉาะเพื่อที่จะไปดับไฟและก็ช่วยเหลือผู้คนนะคะ
เฉาะเฉาะ เฮ้ยระวังขวานนิดนึงนะระวังเฉาะหัวฉันนะจริงด้วย
โอ้โหตรงนี้ไฟเยอะมากว้ายไฟลนก้น ดับเลยตอนนี้ โอ้โห
ระวังหน่อยนะ
แล้วเราก็เฉาะ
อโชอเชอโช
โอ้โหน้องๆนี่ก็ช่วยกันใหญ่เลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับ
ผมช่วยโอ้โห ระวังกำแพงด้วยอุ้ยไฟ
เฮ้ยระวังขวานด้วยนะเฉาะหัวฉันตายคาที่เลยนะตบไม่สวยแน่
โอเคเราก็เฉาะเข้าไปอุ้ยข้างในอีกข้างในอีกโอ้โหอุ้ยไฟเต็มเลยดับ
ว้าบ โอ้ยฉัน <coughs> สำลักควันอ่ะโอ้ทำยังไงดีอ่ะ
อุ้ยนี่ไงคนเจอคนแล้วครับ
เฮ้ยช่วยผมด้วยครับผมติดอยู่ครับ
โอเคเราก็ช่วยเลยเฮ้ย
ช่วยกันเฉาะช่วยกันเฉาะเฮ้ยระวังขวานเฉาะหัวเด็กนะ นี่ระวังหน่อยเซ่ เดี๋ยวก็เด็กคนนี้ไม่ได้ตายถูกไฟครอบตายหรอกฉันว่าจะโดนขวานของแกในเฉาะหัว
โอเคเราก็ไปเลยช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยตรงนี้อีกไฟลุกลามใหญ่เลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยต้องมีคนติดอยู่แน่ๆเลยช่วยผมด้วยค่ะช่วยหนูด้วยค่ะ
โอ้รู้สึกได้ยินเสียงเด็กนะ เราก็ต้องรีบไปช่วยโอ้ไฟเต็มไปหมดเลย
ไปช่วยกันเป่าเร็วเข้า
เป่าเร็ว แล้วตรงนี้เรามีคนไหมอุ้ยมีคนจริงๆด้วย
ว้ายช่วยกระเทยอย่างผมด้วยครับ
ออกมาช่วย
แชวบ
ตามมาตามมา เราก็ช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ครับเขาตามมาแล้วครับโอเคลูก และเราก็ต้องดับไฟทุกห้องเลยนะลูกนะจะต้องมีคนติดอยู่อย่างแน่นอน
จริงด้วยอ่ะต้องดับ ไฟให้หมด
เดี๋ยวเราก็จะต้องโอ้ยไฟลนก้น ไฟลนก้น
เฮ้ยไฟลนก้นฉันน่ะ
ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวไข่สุกนะครับ เราก็ดับให้หมด
แม่เป่า
โอ้โห เป่าให้หมดเลยโอ้โหตรงทางเดินนี่ อุ้ยเลือดรถ แม่ครับไฟลนก้นครับ
แม่รู้แล้วลูกตอนนี้ แชวบออกมา
เติมถังก่อน เราก็เติม โอเคเราก็ช่วยคนเรียบร้อยแล้ว
โอ้คนนั้นตายทำไงอ่ะ
โอ้ช่วยไม่ทันก็ต้องตายอย่างนี้แหละครับโอเคเดี๋ยวเราก็เป่าเลยโอ้โหไฟไหม้ลุกรอมโอ้โหยิ่งเป่าก็ยิ่งลุกนะครับแม่ เราก็ต้องพยายามเป่าให้ดับให้ได้นะลูกนะโอเค อุ้ยเอ้า ตายซะงั้น โอ้โห โอเคและอันนี้นะคะก็จะมีเวลาด้วยนะคะแล้วเวลาใกล้จะหมดเราด้วยเราต้องดับทุกห้องเลยนะ คะ แล้วก็ช่วยคนออกมาให้ได้ นี่คนติดอยู่ตรงนี้
โอ้ยช่วยผมด้วยครับผมกลัวเหลือเกิน
โอเค โอ้โห รู้สึกว่าที่เราช่วยนี่ แบบว่าถูกไฟจนหน้าดำเลยนะคะ โอเคเราก็ไปช่วย ต่อเลยได้ยินเสียงเด็กร้องนะเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วย
จริงด้วยฉันกำลังจะไปช่วยแล้ว โอ้โห ก็มีน้องๆ ก็พยายามที่จะดับไฟและก็ต้องช่วยเหลือผู้คนออกมาจาก โรงเรียนที่ นี่ให้ได้นะคะ นี่ดับทางเดินนะคะ ให้หมด
โอ้ขอบคุณครับ
เดินมาเร็วๆ เดินมา ตรงนี้ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เราในที่สุดเราก็ช่วยคนได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยเฮ้ย คนตรงนี้ติดอยู่
ผมติดอยู่ครับผมไปไม่ได้
ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
โอ้ไฟไหม้ครับ
เร็ว มาทางนี้ ออกมาทางนี้
โอเคครับ
ในที่สุดก็ออกมาแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับฮีโร่ของผมไฟหลนก้นช้าทำไงดี
โอ้โห ไฟลนก้น ต้องดับไฟ ดับ แม่ครับแม่ครับ เวลาใกล้หมดแล้วครับ โอ้โห เหลือ 5 4 3 2 1 ช่วยไม่ทันแน่ๆเลย จริงด้วยครับแม่เฮ้ย คนเดียว ไม่ทันแน่ๆเลยครับ โอ้โห คนนี้ได้ถูกไฟครอบตายคาที่แล้วนะคะ โอ้โห ช่วยไม่ทันจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันต่อไปว่าเราเนี่ย จะช่วยคนได้กี่คนกันนะคะ และเหตุการณ์ต่อไปเหมือนกับว่าเราเนี่ยนะคะ จะเจอ เหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงแรมนะคะ โอ้โห เราเจอศึกหนัก ใช่ไหมครับแม่ ใช่แล้วลูก เพราะว่าโรงแรมนี่จะมีหลายห้องมากๆเลยนะลูกนะ และเราก็จะต้องดับไฟนะ ทุกห้องเลย โอเค และเราก็ต้องประจำหน้าที่แล้ว
โอ้รีบขึ้นแล้วเข้าตอนนี้ไฟไหม้ลุกรามใหญ่เลยที่โรงแรมอ่ะโอเค งั้นไปกันเลย
และเราก็มาถึงแล้ว ว้าย โอ้โห แม่ครับ ผมว่าเราจะตายก่อนที่จะไปช่วยคนนะครับ และตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้ประจำหน้าที่ที่จะต้องไปดับเพลิงในโรงแรมกันแล้ว
โอ้ยพวกเราลุยแล้วก็บุกเข้าไปเลยจริงด้วยตอนนี้ต้องไปช่วยคนแล้ว
ฉันช่วย ฉันช่วย
โชะโชะช่วยขวานนี่บุกเข้าไปพวกเราบุกเข้าไปเลยโชะเอ้ยระวังขวานนะดิจะเฉาะไข่ฉันอยู่แล้ว
ขอโทษครับ และเราก็เข้าไปเลยวิดับไฟ โอ้โห ตรงนี้ลุกรามใหญ่โตมาก
ไฟก้อนมาเริ่มเลยอ่ะ
โอ้ไฟหล่น
ก้นฉันน่ะ
เกือบตาย อย่าไปเหยียบไฟนะครับ จริงด้วยครับ อย่าไปเหยียบไฟนะครับ
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ดับก่อน ดับก่อน
ตรงนี้ต้องมีคนแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โห ตรงนี้มีคน เราก็ช่วย ออกมา ออกมา เร็วตามมา
โอเค
โอ้โห หน้าดำเชียถูกไฟไหม้หน้าเลยนะสิเนี่ย
แน่นอนฉันดูดติดอยู่ข้างในนี่นานมาก ยหายใจไม่ค่อยจะออก
โอเคเราก็มาช่วยคนนี่ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ แล้วเราก็เติมเชื้อเพลิงนะคะที่จะดับไฟโอเคเรียบร้อย โอเคแล้วเราก็ลุยกันต่อตอนนี้นะคะด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะก็จะบอกด้วยนะคะว่าเราเนี่ยช่วยได้กี่คนนะคะตอนนี้เมย์ก็ช่วยได้ไปทั้งหมดเหลือ9คนนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องช่วยต่อโอ้โหห้องนี้ลุกลาม ไฟ แบบว่าลุกโชยเลยนะคะนี่เราก็เฉาะช่วยคนนี่
อะโชอะเชะนี่
ออกมาเร็วๆครับรีบๆออกครับไฟไหม้กำลังลุกลามมากๆเลยครับ
อ๋อขอบใจมากเลยอ่ะโอ้โหดีนะผมทรงตั้งเด็กของฉันเนี่ยไม่ไฟไหม้ลุกลามบนหัวฉัน
เร็วๆครับมาเร็วๆโอ้โห มาเร็วๆสิครับลงมาสิครับ
โอเคโอเค
เราก็ช่วยคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องไปช่วยต่อตอนนี้ก็เหลือ6คนที่เราจะต้องไปช่วย โอ้โหห้องนี้ ดับเลยฟิวฟิวฟิวโอ้โหเฉาะเข้าไปเฉาะเข้าไปโอ้โหแม่ครับเหนื่อยไหมครับแม่เหนื่อยสิลูก เวลาก็ประชันชิดมากเหลืออีกตั้ง4นาทีเหลือ4คนด้วยโอ้โหเราก็เฉาะเลยช่วยคน แม่ครับคงเข้าไปได้แล้วครับโอเคลูกดับไฟก่อนเลยก่อนที่เราจะเข้านะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนไฟนะคะเลือดเราจะลดทันที
ฉันช่วยดับ
โอเคเราก็เจอแล้วนี่ดับก่อนเลยดับก่อนเลยแวบดับ มาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วมา มาเสร็จเร็วๆตามฉันมา โอเค รอฉันด้วย
เร็วๆครับถ้าไม่อยากตายก็ต้องรีบๆเดินมาสิครับ
โอเค ฉันกำลังรีบเดินอยู่
แล้วก็นี่เลยเอ้า
โอ้ไฟไหม้ลุกลามใหญ่เลย
เราก็ช่วยเลย
โอ้ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรครับนี่ดับไฟก่อนดับไฟก่อนโอ้โห ตรงนี้แบบ ไฟลุกลามเยอะเลย
จริงด้วยครับ
แม่ครับดับให้หมดเลยครับโอเคลูกแม่กำลังดับอยู่นะลูกนะนี่ทางเข้าทางออกโอเคเราก็ไปเติมเชื้อเพลิงก่อนเลย ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่3คนเท่านั้น ดับไฟ โอ้โหห้องน้ำมีไหมนั่นไง มีคนติดอยู่ค่ะแม่โอเคลูก แม่เห็นแล้วเดินมาสิครับ เดินมาสิครับ โอ้รู้สึกจะติดนะคะโอเค
เดินมาทางนี้ตามฉันมานี่
เอ้าทำไมไม่เดินน่ะ ทำไมไม่เดินมาล่ะครับรู้สึกว่า จะมีคนมาช่วยเธอแล้วนะคะแต่ว่าติดอยู่ในห้องน้ำนี้โอเคเดี๋ยวแม่ก็จะต้องบอกน้องนะคะให้มาช่วยนะคะเพราะว่า อันนี้นะคะถ้าเกิดมีคนมาช่วยแล้วนะคะก็จะเดินตามคนนั้นนะคะโอเครู้สึกไม่ยอมเดินตามเรามา ใครที่เคยมาช่วยตรงนี้มาเอาด่วนเลยนี่ คนของใคร
เดินไปสิ โอ้
ไป เอาไม่ยอมเดินไปอีก โอ้ยอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นดิไฟลุกรามโอ้โหเหลือแค่2คนเท่านั้นเองจริงด้วยครับ ดับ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  โอ้โหแม่ครับทำไมเขาไม่เดินไปอะครับสงสัยจะกลัว
ฉันไม่อยากไปฉันต้องการคนช่วยเหลือ
โอเคเราก็ต้องบอกนะคะ เร็วๆ เอาทำยังไงล่ะเนี่ย รีบๆมาสิครับ
ฉันไม่ไปฉันต้องการคนที่ช่วยฉันคนแรก
โอ้โหไฟลุกรามมากๆเลยนะคะแม่ครับนี่เจ้าของคนที่ช่วยเด็กคนนั้นนะคะใช่แล้วลูกตายคาที่เลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะต้องพูดคุยกับเด็กคนนี้ให้ลงไป ออกจากโรงแรมให้ได้นะลูกนะโอเคครับแม่ ตามมาเลยครับตามมาเลยครับโอเค
ชเวฟ ขอบคุณมากเลยนะ
โอเครู้สึกว่าเจ้าของที่ช่วยนะคะได้ตายนะคะเราก็เลยมาสวมที่จะมาช่วยเด็กคนนี้ได้นะคะกว่าจะช่วยได้เนี่ยนะคะเอาแทบแย่เลยน้องก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะคนที่ช่วยครั้งแรก แม่ครับทำยังไงดีครับเวลาใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวเราขอดูที่สูงก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่ขอดูก่อน ตรงนี้ ดูสิ เราก็เหลือบดูนี่ไงยังติดอยู่ตรงนั้นหนึ่งแต่เวลาหมดแล้วครับรู้สึกว่าจะช่วยไม่ทันโอ้โหทำยังไงล่ะเนี่ยก็จบแล้วสิครับโอ้โหเกือบแล้วนะคะเกือบช่วยทันแล้วนะคะจะจบแล้วโอ้โห แต่ช่วยไม่ทันนะคะเหลือแค่คนเดียวเท่านั้น จริงด้วยครับน่าเสียดายจริงๆเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะก็เป็นอะไรที่สนุกอีกแมปหนึ่งเลยนะคะที่ให้เราช่วยเหลือคนนะคะในเหตุการณ์ไฟไหม้โอเคค่ะน้องๆคนไหนนะคะที่เคยเล่นแบบนี้แล้วช่วยได้กี่คนก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ